โอ้ย <laughs> This spirulina ตอนนี้สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้คืออาการ แต่ เริ่มหายเจ็บคอแล้วนะคะ ก็มีไข้แต่ว่าตอนนี้ไข้ลดลงแล้ว ก็ไม่ยังไม่ติดโคโรนานะคะ แต่ว่า คือทอนซิลอักเสบ ก็ กินยาพักผ่อน แล้ววันนี้เราก็เลยหาข้อมูล พอดีว่าเขาบอกว่าวิตามินที่ช่วยในการรักษา ที่เราต้องมีร่างกายเราต้องมีแหละคือแล้วโดยเฉพาะไวรัสโคโรนาเนี่ยก็คือ C D แล้วก็ B B B12 นะคะ คือ B complex นั่นแหละ แต่พอนี้ B complex มันจะอยู่ในพวกยีสต์พวกอะไรหลายอย่าง แล้วซื้อยีสต์มา แล้วปรากฏว่า ท้องแต่มันไม่ย่อยกินไม่ได้นะคะ ก็เลยหาข้อมูลอีกที่หนึ่งก็เลยปรากฏว่า หน้าตาจะโทรมหน่อยนะคะ เพราะว่า สบาย อันนี้ก็คือ สาหร่ายสไปรูลิน่าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขวดนี้ก็ 300 303 serving that's a lot ประมาณ 3,000 เอ้ย 303 serving ก็คือ1 serving ก็คือ 1 ครั้งหนึ่งคือกินได้ประมาณ 300 กว่าครั้งนะคะ มัน 1 กิโลกรัม ถือว่า เยอะมาก ซื้อใน Amazon นะคะ How much is that? Do you check on your phone? Can you check on your phone?
I think it was $30.
ก็คือ Can you help open this a little bit?
Yeah, hold on.
คือหน้าตามันก็จะเป็นแบบ มันเป็นสาหร่ายอะค่ะ ใส่ทำกับข้าวกินหรือว่ากินแบบแห้งๆอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็กินหนึ่งช้อน ก็ประมาณ หนึ่งช้อนชานะคะหนึ่ง serving ต่อวันไหม เหม็นมากๆกลิ่นเหม็นเขียวมากนะคะ นะกลิ่นเหม็น เขียวมาก
Doesn't smell bad to me.
แจมบอกว่าไม่เห็นเหม็นเลยค่ะโอ้โห I prefer my ปลาร้า
It doesn't smell like fish. It's $33.
33 เหรียญก็ประมาณ1,100นะคะ กับขวดเนี้ย1,100ใหญ่มาก ถือว่าโอเคแหละ แจมกินแล้วแล้วแจมกินแบบสดๆ กินแบบเป็นผงเลยดูฟันแจมฮะนี่ Show me
Hmm? What?
Your teeth.
Sorry.
<laughs> ทีนี้แตมก็จะกินให้ดูนะคะ Ew. You know I don't like to take that liquid wet thing. Smell really bad already.
Why does it smell so bad to you?
I don't know.
ทำไมเราต้องมากินอะไรแบบนี้ด้วยนะคะรสชาติแย่มากๆเลย อ๋อ แต่ตอนเช้าเมื่อเช้านี่แต่ก็แบบพูดไม่ได้เลยไม่มีเสียงเจ็บคอมากเลยตรงนี้คือทอมซิลอยู่ตรงนี้เนาะเจ็บเพราะมันบวม ตอนนี้ ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วจะบอกว่าวิตามินซีถ้าสมมติเราหาซื้อวิตามินซีไม่ได้หลังบ้านเราหน้าบ้านหรืออะไรที่ไหนแล้วน่าจะมีนะคะก็คือมะรุมนั่นเอง ใบมะรุมเราก็ให้วิตามินซีสูงแต่ว่าต้องระวังหน่อยเพราะกินวิตามินซีเยอะๆ ส่วนใหญ่เราก็จะอาจจะท้องเสียได้มะรุมก็เช่นกันนะคะถ้ากินมะรุมเยอะอาจจะเกิดอาการท้องเสียได้เช่นกัน วันนี้เดี๋ยวก็มาแชร์เล็กๆน้อยๆนะคะ การดูแลตัวเอง ช่วงนี้มันค่อนข้างยากและลำบากเหมือนกัน อันไหนที่เป็น ทำให้สุขภาพดีได้ คือให้ร่างกาย immune system คือภูมิคุ้มกันโรค สูงเนี่ยก็คืออย่างง่ายๆเลยกินอาหาร ผักใบเขียวเยอะๆนะคะ แล้วก็อะไรอะ ออกกำลังกาย นั่งสมาธิ ซึ่งแต่ก็พยายามทำอยู่เหมือนกันว่าตอนนี้คือนอกจากเราจะกลัว แบบ โรคแล้วเราก็ยังแบบ จิตตกอะจิตตกนะคะ <laughs> ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่อยู่เมืองไทยแล้วก็ช่วงนี้ก็ ยังมีข่าวว่าเกิดไฟไหม้อีกนะคะใครที่อยู่เชียงใหม่นะคะก็ระวังนะคะแล้วก็ มันมีศูนย์บริจาคอยู่นะคะแล้วก็ใครที่อยากบริจาคช่วยชาวเชียงใหม่ด้วยกันก็อย่าลืมบริจาคได้เช่นกันนะคะหรืออาจจะแต่อาจจะ ลิงก์คอมเมนต์สำหรับใครบริจาคให้ชาวเชียงใหม่นะคะแล้วเจอกันขอบคุณมากที่ติดตามชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ